สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมรถเหมือนเดิมนั่นเองนะเกมรถนะมันเท่หน่อยนะไหนบอกว่ามีรถอัปเดตไปดูก่อนนะ รถอัปเกรด นี่คือรถอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่รู้ รถอัปเดตอยู่ไหนเพื่อน นี่คือรถอะไร โอ้นี่ไงรถอัปเดตหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ ไหนอ่ะ เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพิ่มเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะไม่มีรถอัปเดตไม่เป็นไรนะ ไหน
อ่านเองชื่อว่าอันไหนมาใหม่
ไม่รู้ฉันไม่รู้จักรูปภาพมัน
ไม่รู้จักอะไรนี่ ป้ายอยู่เห็นไหม
นิวอ๋อนี่ไง นี่ก็สวยอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอานะเพราะตังลังไม่พอ ตังของเรานะ ไม่พอเลย แล้วเราคง ขอลองไปตรงนี้หน่อยนะเรือฉันซื้อแล้วเฮ้ย ฉันขี่รถไปที่เรือดีกว่าฉันลองแข่งดีกว่าที่เรือมันจะเป็นยังไงโอ้โหทะลุรถไปด้วยเออ ไม่ต้องขี่ที่ถนนละ ขี่ตรงนี้แล้วก็หยุดไปเลยนะถ้าขี่ตรงนี้เสร็จ หยุด ชนเลยดู ชนเลย ตรงนี้ไปอีกนะแต่เราไม่ค่อยแน่ใจว่ามัน เป็นที่แข่งมันอยู่ไหน โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวก่อน ไปที่ตรงนี้เหรอ ที่แข่งอยู่ไหน เราไม่เคยรู้จักเลยนะ เดี๋ยวเราขอเอาเรือมาก่อนนะ ไป ไปแข่งเลย นั่นไงที่แข่ง ใช่ไหม ที่แข่งที่ easy นะ โอ้โหทำไมถึงที่แข่งมันลอยอยู่แบบนี้ ขอดูเวลาก่อนนะเขาบอกว่า easy easy จริงหรือ ถ้าเพคือไม่เกี่ยวเลยนะ <laughs> สี่สามสองหนึ่งศูนย์ไปเลยทำไมถึงเลือนลื่นจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ขอเราขอไปก่อน แหมนอะไรเนี่ย ตีลังกาเลย ที่ไหนอะเออไปที่นั่น เร็วๆไปเลย อ้าว ที่ว่าทำไมถึงสปีดมันหยุดน่ะ นั่นไงยา นั่นไงโดนไปละ เดี๋ยวเราขอลองดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะ ดูสิ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะแป๊บเดียวก็ปัดห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้ยไปอีกไปอีก โอ้โห สะพานอัปเดตเหรอ อ๋อไม่ได้อัปเดต สะพานอัปเกรดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ที่ไหนอีก ที่ไหนอีก อ้าวไม่มีแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่ามันหาย ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะ เอองงจังไม่มีลูกศรให้ดูด้วย นั่นก็คืออะไรเนี่ยฮะ เราก็ได้เงินมาแล้ว ได้เงินแล้วไปสิถ้าได้เงินแล้วอ่ะแล้วมันจะขึ้นตรงไหนเนี่ย โอ้ย ไปอีกไปขึ้นตรงนี้แน่นอน โอ้โหไปชนยังไงของเราเนี่ย เออ แล้วอ้าว อ้าว อะไรกันเนี่ย ขอเอาเรือมาก่อนนะ เอาเรือไม่ได้ ถ้าเอาเรือไม่ได้เหรอ เออเอาเรือได้แล้ว แล้วกด F นะแล้วก็ F ขอเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเอองงจังเลย ตรงนี้แหละ เราเอาวางตรงไหนอะ เออวางตรงนี้ได้แล้วไปถอยหลัง อ้าว next นั่นคือที่แต่งตัวของเรือนี่นะ มันจะออกยังไงเนี่ย ไม่เข้าใจเลยนะ ถ้าออกไม่ได้ก็ reset เลย reset ตัวละคร ที่เหลือไม่ได้ ไม่รู้อะ แต่เราขอไปซื้อรถก่อนนะ ไหน รถ Lamborghini อันนั้นอะหายไปไหน มันต้อง วี ไอ พี อะ โอ้เสียดาย ต้องอะไรอะไรก็ วี ไอ พี นะ นี่คือรถอะไร อ๋ออันนี้นั่นเอง แล้วก็รถอันนี้โอ้รถอันนี้ก็เท่รถนี้ก็ใหญ่ด้วยขี่ได้แค่หนึ่งคนด้วยโอ้เท่มากเลยเออตลก รถอันนั้นนี่สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยเนาะ ทุกรถแหละเปลี่ยนสีได้ ถ้าเราเอ้ย รู้สึกว่าเหมือนกับเราจะจำได้เลยนะมันมีมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ให้ซื้ออะ จำได้อยู่นะ นี่ไง รถอะไรก็ไม่รู้โคตรเร็วเลย เร็วด้วยตาลายไปด้วยเออ รถนี้เราไม่ชอบ แต่ว่ามันเร็วนะคนที่หนึ่งเลย อุ้ย รถอะไรอะเปิดเป็นแบบนี้เลย อะไรกันเนี่ย ไม่ใช่ วี ไอ พี ไม่ใช่เป็นหน้าตาแบบนั้นเลย เดี๋ยวเราขอไปแข่งก่อนนะ ไม่ใช่รถใหม่อันนี้ไม่ใช่รถใหม่รถเก่า ไปอีกแล้วก็เราจะไปแข่งที่ ที่ไหนดี ที่ตรงนี้ละกัน แข่งที่เดิมดีกว่า ขอซีหน่อย ไม่เอาซีไม่เอาอ่ะ โอ้ดูสิ ออกไม่ได้ด้วย ดู กดตัวซีสิ ไปแมนเออ เมื่อกี้นี้กดตัวซียังไม่ได้เลยนะ ไปอีก เห็นไหม ที่อ่ะแข่งที่ตรงนี้แต่ว่ามันจะ ดูสิ ล้ออะไรเนี่ยใหญ่มากเลยอ่ะ ดูสิล้อใหญ่อ่ะแต่นี่จะเลี้ยวยังไงเนี่ยฮะรถอะไรเนี่ย นี่ล้อแปลว่ารถเท่เนี่ย เอองง แล้วแล้วเราไปที่ตรงนี้หน่อยนะ เราไม่ได้เล่น Driving Simulator มานานแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตอะไรบ้างนะ เราเห็นอะ อัปเดตอะไรนะรถ Freddy เออ แต่เราไม่ซื้ออะเพราะมันราคาแค่ห้าแสนเองนะ ก็เลยเราไม่ซื้ออะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วไปดีไปอีกไปอีก รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ยากจังเลยบังคับอะ ดู ไปอีก นี่เมื่อไหร่จะถึงเส้นชัยนะฮะ สองรอบแล้วนะ สองรอบยังไม่ถึงเส้นชัย เออ เมื่อกี้นี้เกือบจะไปเลยแล้ว เออ ได้แล้วนะ ตรงนี้ไปอีก เออ อีกไม่นานก็เราก็จะไปถึงเส้นชัยแล้ว ถ้าเราไปถึงเส้นชัยแล้วเราขอ อืม ไปแข่งที่ไหนดีนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไม่รู้ แข่งที่เดิมแล้วกัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้องแข่งที่ไหนนะ เพราะที่แข่งมันน้อยแล้วก็มันไม่ได้อัปเดตอะอัปเดตแค่รถเฉยๆ ไม่ได้อัปเดตแผนที่อะมันแผนที่มันไม่กว้างอะ แล้วตรงนี้เรามี สี่หมื่นแปดพัน บาทแล้ว โอ้ย ได้เงินน้อยจัง ไปตรงนี้ดีกว่า ได้เงินเยอะสุดๆ ตรงเนี้ย พัด พัดที่สุดแน่ ลองเปิดประตู อ้าวไม่ใช่เปิด อันนี้ออกชัดๆ ถ้าเปิดประตู ถ้าเปิดประตู ที่ไหนอะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ด้วย ถึงเวลาที่แข่งแล้ว ไปเลยแมนแมน ไปอีกเลย ไปอีก ไปอีก โอ้ย แล้วไปตรงนี้อีกนะ ดูสิเงินเพิ่มมาเยอะมากเลยอะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ทำไมถึงเงินเพิ่มมาเยอะมากเลย โอ้ยทำไมถึงสปริงมันน้อยจังเลย เออ ไปอีกให้เลี้ยวสุดเลย ต้องทันเวลาด้วยนะ นี่ที่สะพานนั่นนี่นะ เออ เราเคยไป แต่ว่ามันจะแปลกๆหน่อยอะที่สีเขียวๆอะมันจะอัปเกรดแมันจะอัปเดตที่แข่งแน่ มันจะมีบ้านดูอะแบบนั้นแน่ ดูสิ ไม่มีอะไรอยู่กันเลย แล้วไปตรงนี้ สะพานหักอะ มีแปดหมื่นแล้ว เฮ้ย รถอะไรอะ <laughs> รถหน้าตาเท่มากอะ ไหนรถอันนั้นนั่นไง ดูลูกศร ไปอีกแมนแมนไปเลย ไปให้เร็วสุดเลยนะ ไม่รู้ว่ารถอันนั้นจะตามมาไหมอะ ไม่รู้นะ ดูสิ รถอันนี้ ดูสิ ตรงนี้นี่มันอะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ยมันน่า เห็นไหมเมื่อกี้เนี้ย วันนี้ก็ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ